ล็อกเก็ตหลวงพ่อสงฆ์นะครับ บนฉากสีฟ้านะครับ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ปี แบบนี้ออกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเขียนว่า อจุดนจุดลือนะครับผม แล้วก็ตัวลึลือลือลือลึนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาส่องกันดูนะครับ นี่รูป หลวงพ่อสงฆ์รุ่นนี้นะครับ เป็นรูปที่ออกค่อนข้าง หน้าตา เข้มขลังมากนะครับผม นี่ รูปบนฉากสีฟ้านะครับ นี่เราก็จะเขียนข้างล่างว่าหลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่ ล็อกเก็ตของหลวงพ่อสงฆ์ปีนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าอนลือนะครับผม แล้วก็ตัวลือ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 นะครับ ส่วนด้านในล็อกเก็ตนี่ก็บรรจุมวลสารนะครับ ยาเส้นนะครับ จีวร ของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ แล้วก็เกศานะครับ นี่ส่วนนั้นบนห่วงนี่รุ่นนี้เป็นห่วงห่วงเชื่อมนะครับ นี่จะเห็นรอยเชื่อมนะครับ นี่เห็นรอยเชื่อมอยู่ด้านบนนะครับ ก็ออกแบบได้ สวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับ แท้ทันหลวงพ่อสงฆ์ปลุกเสกนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ สร้างมาเยอะนะครับ รุ่นนี้ประสบการณ์ดีนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ นี่ส่วนราคาเล่นหานะครับ ก็อยู่หลักร้อยปลายๆนะครับ ยังไม่แพงนะครับ น่าบูชาน่าใช้มากนะครับ นี่รูปหลวงพ่อสงฆ์ผมชอบรูปหลวงพ่อสงฆ์รูปนี้นะครับ ดูหน้าตาท่าน เข้มขลังเลยนะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ นี่ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ